สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Devil May Cry Peak of Combat ครับ ก็มาต่อกันที่ chapter ที่ สิบสาม เลยนะทุกคน อีกแค่ chapter เดียวเองครับ ก็จะจบเกมแล้วหรือเปล่านะ ไม่แน่อาจจะมีบทเสริมเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้นะมันมีให้สุ่มตัวละครใหม่ทุกคน เป็นเส้นทางเนื้อเรื่องของทริชนะครับ ซึ่งบอกตรงๆว่าสุ่มรอบนี้ยากมากเลยผมไม่ได้เลยอะ แต่ว่าโชคดีแค่ไหนแล้วนะที่ได้ อ่า V มาใช้งานนะครับ V ก็คือตัวนี้แหละทุกคนก็คือเขาสามารถเขาสามารถเรียกปีศาจตัวนี้ได้นะครับ พอดีว่าตอนนั้นผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ จริงๆก็คือโกเลมอะไรนะ แล้วขอบคุณน้องคนนั้นด้วยนะ น้องคอมเมนต์ด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้จักชื่อกันเลยอะโอเคนะครับ ก็มาลุยกันต่อเลยนะ ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องช่วงหลังๆมานี่คือเข้มข้นมากนะทุกคนก็คือ นอกจากเนื้อเรื่องจะเข้มข้นแล้วก็คืออัดแน่นไปด้วย monster ปีศาจทั้งหลายที่โผล่มาทุกๆ เอ่อ ห้าถึงสิบวินาทีนะครับ ดูดินะเจออีกแล้วเห็นไหม อืม แล้วพักหลังๆมาก็คือ ดันเต้กับ ดันเต้กับเลดี้คือเจาะไม่เข้าแล้วทุกคน แต่ว่า อ่า วีเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะ ดีแบบดีมากๆ ดีโคตรๆอะทุกคน คือดูดิเห็นมัน damage แรงมากอะ ไม่แน่ใจว่า คือเขาใส่มาเพื่อให้มันโกง
Nightmare or death, or
แต่ถือว่าโอเคเลยนะ พอสุ่มได้มาคือมันมันเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ ผมว่าถ้าผมได้ทริสมาเนี่ยก็น่าจะ น่าจะ เล่นง่ายกว่านี้อีกเยอะนะ ทริสนี่คือสามารถดูด <laughs> ใช้ท่า อ่าลูกเตะลูกข่างอะนะ ถ้าเตะลูกข่างครับ คือหมุนติ้ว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 อะนะ อารมณ์ประมาณ อ่า ชุนหลีครับในเกม Street Fighter ใช่ไหม ชุนหลีปะที่ว่า ใช้ท่าลูกเตะใบพัดนะครับ มีใครจำเกม Street Fighter ได้มั้งไหม อยากกลับไปเล่นมากๆเลยจะต้องหาตังค์ซื้อจอยเกมก่อนนะ ไม่แน่ใจว่ายังมีคนที่รอดูผมทำคลิปแนวเกมเรโทรหรือเปล่านะครับเรโทรนะ เออหลังจากที่ห่างหายไปนานมากๆนะครับกับเกมไยบะแล้วก็อ่ามาริโอนะ แต่ก็มีหลายคนบอกนะครับว่า อ่า กราฟิกมันไม่ได้แล้วเนาะ แต่ผมว่ามันก็มีความคลาสสิกหน่อยๆนะ กับเกมยุคเก่าๆนะครับ อย่างน้อยๆเราก็เหมือนได้ย้อนอดีตกลับไปในวัยเด็กที่เรา ไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นสักเท่าไหร่นะ อย่างเกมนี้ครับ เกม Devil May Cry เนี่ย สมัยก่อนก็คือต้องไปนั่งทำตาละห้อยนะ ขอพี่ชายนะครับ พี่ชายข้างบ้านเล่นนะ นะ จนตอนนี้เรา มันลงในโทรศัพท์แล้วเราก็มีงบแล้วนะ อืม มันอาจจะถึงช่วงเวลานึงนะครับ ดูสิ โอ้ตัวอักษรเล็กมากเลยอะ อ่ะทุกคนลองอ่านดูนะครับ <laughs> ตัวเล็กอะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ สัญชาตญาณ ใช่สัญชาตญาณ โอเค เราเข้าไปดูกันเถอะ มา เลดี้กับลิลลี่นะครับ อืม โอเค ไม่มีของให้เก็บแล้วก็ไปลุยกันต่อเลย chapter ที่สิบสาม เชื่อไหมเดินไปอีกก้าวหนึ่งคือเจอเลยครับ นี่ไง เห็นไหมบอกแล้วว่า อี พี หลังๆนี้คือมันอัดแน่นไปด้วย monster ปีศาจนะครับ ซึ่ง monster ปีศาจหลังๆเนี่ย เกราะแน่นจนแบบจัดเต็มไม่รู้จะ กลัวอะไรเรานักนะ คือเอาจริงก็คือ ผมคิดถูกแล้วที่เอา V เข้าทีมนะครับ แล้วก็อัปเกรดทีอ่ะอัปเกรด V แบบ จนแทบจะเป็นสุดยอดขุนพลแล้วอะนะ ขนาดผมอัพเลดี้ตอนนี้เลดี้อยู่อันดับหนึ่งนะครับเลดี้แล้วตามด้วยอ่า V แล้วก็ตามด้วยดันเต้นะ แต่ตอนนี้ดันเต้เจาะไม่เข้าครับ เลดี้ก็เจาะไม่เข้านะ เหมือนช่วงหลังๆมาเนี่ยนะ มันเน้นให้ใช้อ่า hunter ที่เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกตัวละครนะ ว่าอะไรนะ แต่ผมขอเรียกว่า hunter แล้วกันนะ นักล่าปีศาจนะครับ เห็นไหมพอใช้น้ำแข็งสู้นี่คือ ทั้งเกราะทั้งอะไรมันพังหมดเลยนะ แต่ทีนี้เราต้อง พยายาม ฝึกทักษะในการใช้ เจ้าวีหน่อยนะครับ แล้วก็พยายามฝึกใช้ combo นะ combo ในการสับเปลี่ยนตัวละครนะครับ ตัว hunter ซึ่งมันก็จะได้โจมตีได้แรงขึ้นนะ อีกทั้ง การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะช่วยลด พลังชีวิตของปีศาจต่างๆนะครับ ก็เล่นยะเล่นมายาวนานเหมือนกันนะเกมนี้นะครับ ไม่คิดว่าจะเล่นแบบยาวนานแบบนี้เหมือนกันนะ เอ้าชนะเหรอ บันไดพังก็ต้องไปเส้นทางอื่น สูงจัง สูงเกินไปแล้ว อ้าวขึ้นมายังไงอะ เอ้า <laughs> เอาลงไปก่อน อ๋อมันมีมันมีอะไรแดงๆตรงนี้ครับ ลิฟลิฟ ลิฟลิฟเวท เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันไอที่กระโดดของเด็กอะ เขาเรียกอะไรนะบันจี้จัมป์ไม่ใช่บันจี้จัมป์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมนี้ไม่ได้ มุมนี้มันใจเกเรเกินไปอะ โดดไปเลยครับ นี่ไปเก็บของก่อน ของสำคัญทุกคน รู้กันหรือเปล่าว่าไอ้พวกนี้สามารถเอาไปแลกของได้นะครับ ผมเพิ่งรู้ เออ <laughs> เอาไว้อัปเกรดตัวละครนะนะ ยิ่งมีตัวละครเยอะ ยิ่งต้องอัปเกรดให้เยอะครับ เพราะว่าบางตัวมันก็เหมาะ แก่สถานการณ์ต่างๆนะ เฮ้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด <laughs> ความสามารถในการเล็งการกระโดดนี่คือแบบ ต่ำมากๆ เอ้า คือมันไม่ได้จอ มันไม่ใช่จอยอะนะ จอยเกมอะมันก็เลยบังคับทิศทางยากนิดนึง แต่ก็เล่นได้อยู่นะ อืม ด่านเริ่มแปลกตาแล้วนะครับ ผมว่า ลาสบอสเนี่ยน่าจะเป็นไอไอสองตัวนั้นแน่เลยอะคู่ผัวเมีย ไอตัวปีศาจตัวหนึ่งกับอีอีตัวแม่งูเอ๋ยอะ ไม่รู้ชื่อไง <laughs> เจอกันแค่ไม่กี่ครั้งเองนะ อืม อันนี้มันหอนาฬิกาเลย นั่นไงมาอีกแล้ว นี่ยิงไปเลยครับ เห็นไหมว่าดันเต้อะเวลาฟันนะจัดการได้น้อยมากๆนะเลือดอะคือมันเริ่มเจาะไม่เข้าแล้วทุกคน จำได้ว่าตอนช่วงเล่นประมาณ อี พี หก อี พี เจ็ด มีพี่คนหนึ่งแนะนำนะครับว่าให้หาเวอร์จิลมานะ ตอนนี้เวอร์จิลก็แทบเจาะ เจาะกรอไอ้พวกปีศาจไม่เข้าแล้ว <laughs> ไม่แน่ใจว่าหรือว่าเรา มันต้องมีอะไรผิดพลาดอะอาจจะ อัปเกรดผิดหรือใช้ชุดการ์ดผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาดแน่ๆ อย่างที่บอกครับว่าโชคดีจริงๆที่สุ่มได้ V มานะ ใช้ไอ้ เพชรม่วงครับในการสุ่มจนได้มานะครับ ต้องไปเล่น อ่าโหมดเสริมอะโหมดเสริมมันจะมีของแจกเยอะทุกคนอย่าลืมไปแวะดูนะ มันแจกเยอะมากจริงๆนะครับ ผมนี่พลาดไปเยอะเหมือนกัน อืมเหมือนกับคำทำนายนะสัญชาตญาณ แต่เกมนี้บรรยากาศดีมากๆอ่ะ นี่ผมรอ Resident Evil ลงอยู่นะ <laughs> แต่จริงๆไอเกม Resident Evil เนี่ยต้องเล่นใน iPhone สิบห้า เท่านั้นใช่ไหม สิบห้า บวก สิบห้า plus อ่า สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max ใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวช่างมันเถอะ ถ้า ถ้ามันจะเป็นของเราสักวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นของเรานะ อาจจะอีกสักห้าปีสิบปีค่อยว่า ค่อยว่ากัน <laughs> นานไปไหม นะ ลุยต่อครับ เราอย่าไปนอกเรื่องเยอะดินะ ช่วยดึง ช่วยดึงกลับมาหน่อย <laughs> เป็นคนที่เล่นเกมแล้วชอบออกนอกเรื่อง อืม เหมือนเป็นกระจก แต่ที่จริงไม่ใช่กระจก โอ้โห จะบอก กำลังจะบอกพอดีเลยว่าทำเลเหมาะกับการสู้มาก ห้องมันโล่งอย่างนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ยากเท่าไอ้ตัวที่มันถือโล่หัวสิงโตนะ เพราะว่ามันมีเกราะไง แต่ตัวนี้มันไม่มี ไม่มีเกราะนะครับ ไอ้ตัวถือดาบเนี่ย เลยสู้ง่ายอยู่ ไปตายให้นอนแดกไปเลย นี่
Nothing can stop it now.
ลากมะม่วงรอเจ้าอยู่
To the
คือถ้าเลือดได้น้อยเนี่ยเราสามารถใช้คาถานะครับในการจิ้ม จิ้มศัตรูช่วยได้นะ จิ้มพวกปีศาจเพิ่มได้ อื้อหือ กินนารีตัวนี้ แบเรียล แบเรียล แต่ถ้ารอเรียลจะอยู่ในเกม อาร์ โอ วี นะครับ ตึงโป๊ะ ส่วนไทแอเรียลจะอยู่ในการ์ตูน ดิสนีย์นะครับ ตึงโป๊ะ <laughs> มุกฝืดไหมล่ะ
Nothing can stop it now.
เป็นคนที่แบบไม่ ไม่ใช่เป็นคนตลกธรรมชาติทุกคน
Nightmare or death, or both. Apocalypse ball.
เมื่อไหร่จะตุยเนี่ยฮะ
Rest in peace.
เหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย เจ้าริปเปอร์นะครับ เห็นว่ามันมีเกาะเพชรสามอันนะ ต้องให้เพชรมันแตกก่อนครับ ถึงจะจัดการมันได้ เห็นไหม เห็นเพชรตรงเกล็ดเลือดมันไหม
Just try to escape.
อืม จะลดทีแบบ ดันเต้ ดันเต้ก็เอาไม่อยู่ครับ เออ นั่นแหละ กว่าจะตายได้ เหนื่อยเลยนะ แต่ไม่เหนื่อยเท่าคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วเรามาทำตอนดึกไง มันก็จะ energy หายไปหมดแล้วนะ ตอนทำ อุ้ย เก็บก่อน เก็บก่อน อืม เฮ้ย ตรงนั้นมีอันนึงอ่ะ เอาอันนี้ก่อนได้ไหม ใกล้ๆครับ เอ้า มาแล้ว โอ้โห มาอีกแล้ว อีประติมากรรมกินนารีเนี่ย ถือพินเนี่ยนะ ไม่แน่ใจว่าในกรีกอะไรพวกนี้เขาเรียกประติมากรรมที่เป็นรูปแบบนี้ว่าอะไรนะครับ อุ๊ย อื้อหือ อะไรยิงมาวะกระเด็นขนาดนี้ ไม่ได้แล้ว มันเกินไป ดูด้วยสิว่ากำลังสู้กับใครอย่ามาแบบ อย่าหมูสิ อย่ามามาหมาหมูได้ไหม ตัวต่อตัวดิ เอ้ย จะว่าเขาก็ไม่ได้นะ เราก็ใช้สองตัวนะครับ ใช้โกเลมสู้ด้วย
Apocalypse Ball.
รีบๆตายซะ
The angel that presided on and little.
เป็นน้ำแข็งแล้วจัดการง่ายขึ้นนะครับ แต่มัน พอมันไม่มีเกราะนี่คือจัดการง่ายมากอะ เนี่ยเกราะมาอีกแล้วเห็นไหม
Try to escape.
ไม่เข้าเลย
I have to keep going.
ต้องใช้ V อย่างเดียวครับ โหยอย่างนี้คนที่ไม่มี V ทำไงอะเล่นยากเลยนะทริสทริสนี่ สู้ไหวไหมอะ เพราะว่าผมยังสุ่มไม่ได้เลยอะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยนะทริสเนี่ย ก็ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้หวังอะไรมาก อย่างน้อยตัวนี้ก็ยังพอสู้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ตัวนี้มาก็คิดหนักเลยอะ
Rest in peace.
ตบไป
Journey to the underworld.
ตัวกินนารีนี่ น่ารำคาญเหมือนกันนะ <laughs> มันไม่ได้อยู่กับที่ไงบินโฉบไปโฉบมานะครับ หมดยังหมดแล้วโอเคไปได้ เอาให้เราขึ้นนี่เหรอแต่เราไปเก็บไอ้นั่นก่อนได้ไหมอะเจมอะ อย่าบอกนะโผล่มาอีกนะ ไม่เอาแล้วนะ ผมว่าโผล่มาแน่ๆเลยตรงเนี้ย เห็นไหม นั่นไง มันต้องมาดักแล้วครับ อึ่งไฟไม่ใช่อึ่งเอ้ยอึ่งระเบิด ก่อนที่มันจะระเบิดเราต้องจัดการมันก่อน
I have to keep going.
ค่อยๆครับ ค่อยๆจัดการไป มันต้องสำเร็จนี่
Rest in peace.
จิ้มหัวมันเลย หมดจะยังไม่หมดอีกเหรอ มันจะเกินไปแล้วนะ
To the nightmare or death or both. Nothing can stop him now.
ตบไปเลยนี่
Try to escape.
คือตอน อี พี หนึ่งถึง อี พี เอ้ย chapter หนึ่งถึง chapter สิบอะนะ เรายังพอจัดการได้แบบ พอไหวอยู่นะ แบบที่ไม่ต้องใช้ อ่า ใช้ V นะครับ ใช้ Vergil ก็สู้ได้อยู่นะ ดันเต้นี่ อี พี หนึ่ง chapter หนึ่งถึง chapter ห้านี่คือสบายเลยนะ หลังๆมานี่คือเริ่มยากแล้ว ระวังระเบิด อืม หมดยัง หมดแล้ว โอเค ไปครับ ไปเอาเจมอันใหญ่ก่อน แต่ถ้ามันเกาะบนต้นไม้มันจะเรียกว่า เจ้าจอมตะกะนะ เถาวัลย์จอมตะกะ ใครเป็นคนตั้งชื่อไม่รู้ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอะ ไอวี่อะไรสักอย่างวะ Demon Ivy เหรอ โอเค ไป กลับไปจุดที่เราควรจะไปได้ละ ออกนอกทางมาเยอะเหมือนกันนะ แค่ไป เอ้ย ตรงนี้ก็มีให้เก็บครับ เก็บไว้เถอะทุกคน คือมัน มันจำเป็นต่อเกมนี้จริงๆนะ ในการอัปเกรดนะครับ ตรงนี้มีอีกหนึ่งอันครับ ไป ลุย อ่า เฮ้ย ทำไมมันมีไอเย็นนะ อย่าบอกนะว่าไอหมาสามหัว อ๋อ ไม่ใช่ครับ Phantom Ice Phantom last boss เหรอ last boss chapter ที่สิบสามเป็น Ice Phantom ครับ ว่าแต่ ใช้วีจัดการได้ไหม โอ้โห วีมันดีอย่างนะ ตรงที่ว่าเราไม่ต้องเข้าไปใกล้ไอ้ปีศาจเลยอะ มือมันลุยให้เองเลยครับ แล้วถ้าสมมติเราเรียกโกเลมมา ไอ้พวกปีศาจมันจะไปรุมโกเลมแทนนะ มันจะไม่รุมเรา อ้าว เมื่อกี้ผมโดนแช่แข็งนี่วะ จัดการมัน
Rest in
อืม ผมว่าเวลาไอ้ที่ให้จัดการพวกเนี้ยมันน้อยไปนะ อย่างน้อยๆก็ให้มาสักห้านาทีก็กำลังดีนะครับ คือบางทีมันเหมือนตอนที่เราสู้กับไอ้เนี่ยนะ ไอ้หมาสามหัว คือเลือดมันจะหมดแล้วอีกนิดเดียวจะชนะแล้วอะ มันไปพลาดตรงนั้นไง ตรงเวลานี่แหละ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เก่งเกินไปแล้วเนี่ย ชนะแน่นอนแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยอะ ทันเวลาพอดีนะ เรียบร้อยครับ ชนะจบ อี พี ได้เลยอะ น่าจะจบแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้ หรือ chapter ที่สิบสาม นะครับ เฮ้ย
Wasn't much there,
อ๋อ
but I found something useful.
เลดี้ยิงแล้วก็ลิลลี่กำลังอ่านคัมภีร์
Carved all their secrets on stone tablets
อ่าน สมุด อะไรสักอย่าง นะ
and kept them in a place called Wind Fortress.
Where is that?
โอเค ทุกคนก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้
North of Snowfield,
นะครับ
but it has been infested with demons for decades.
เพราะว่าจบ chapter แล้วนะ chapter ต่อ ไปก็คือ chapter ที่สิบสี่
I heard the guild once had a northern campaign that ended in disaster.
ผม ว่าน่าจะยากพอตัวเลยนะเพราะว่า
We should ask them.
น่าจะเป็น chapter สุดท้ายปะ
Maybe
แต่ในเรื่องมัน
we should wait for Dante?
ยัง ยังมีต่อหรือเปล่าวะ
What else you got?
เพราะว่าเรายังไม่ได้ สู้กับไอ้สองตัวนั้นเลยอะ
Demon, a powerful one. Perhaps a demon lord.
มันจะไป
The Guardian clan doesn't fail very often.
มันจะไปกองกัน อี พี สุดท้ายไม่ได้นะ ไอ้งูพิษกับไอ้
Okay,
ตัวนั้นนะอ่ะโอเคทุกคน
let's head back.
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะ โอเคนะครับ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย